วัดโบสถ์เป็นวัดเก่าแก่สมัยกรุงศรีอยุธยา สร้างขึ้นเมื่อปี พ.ศ. 2164 เชื่อกันว่าสร้างขึ้นโดยชาวมอญที่อพยพมาตั้งรกรากอยู่ในบริเวณนี้ เดิมชื่อวัดสร้างนางหงส์ ภายในวัดเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อสมเด็จพระพุฒาจารย์โต พรหมรังสี เทศนาธรรมองค์ใหญ่สูงถึง 28 เมตร นอกจากนี้ภายในวัดยังมีหลวงพ่อเหลือ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองปทุมธานี เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย สร้างด้วยศิลาทราย และหลวงพ่อโสธรจำลององค์ใหญ่สูง 37 เมตร บริเวณศาลาริมน้ำยังเป็นจุดให้อาหารปลา
สาธุ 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 ขอรับ